เข้ารถก่อนดีขึ้นก่อน
เข้ารถก่อน
ทำไมประตูมันเป็นอย่างงี้วะ
เออขึ้นมา
โอ๊ยอะไรระเบิด
โอเคแล้วกลับไงแค่นั้นแหละ
ใช่ครับนี่เรียกรถมาเนี่ย
ไม่เอาจักรยานนะ ไม่เอาเหมือนไอเด็กกากๆคนหนึ่งนะ
เอ้ยเฮ้ยมันไม่มา ไหนรถอ่ะ เอ้าผิดคัน
ไม่เอาเหมือนไอเด็กกากๆคนหนึ่งนะที่เรียกจักรยาน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย รับตัวเองไม่ได้ไงวะว่ากากอ่ะ
ไม่ได้กล่าวเว้ย
กากไว้เรียกแล้วก็ผิด
มันกดผิด
เอออะ
มันกดผิด
ใจเย็นเดี๋ยวตาย
เหมือนเด็กเอออะแบบ เด็กเอออะ อ้อย <laughs> แรงขึ้น มึงว่าเออป่ะไอหยกตอนมึงไปเขาเรียกจักรยานนะเว้ยตอนนั้นได้ขับรถลงน้ำอ่ะ
ไม่เออ
เห็นไหม
มีคนเปิดประเด็นกับพี่ว่ะ
ใคร
ต่อยพี่เป็นชุดเลยมันก็
ใส่คืนดิ
ใครต่อโอ้ยเอาดิมาดิ
ไม่อยากทำไม่เฉยหรอกจริงนี่ไม่ทำผู้หญิงอยู่แล้วไง
อ้า อ๋อ
ทำแค่ตอนเดียวบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรอ่ะ
ก็ลือๆกันอยู่ไอ้พูด
เอ้ย
โอ้
โดนแน่ไอ้บัตเตอร์
เห็นตัวเฮไม่โหลดหรือเปล่า
โดนอะไรไม่ยอมหรอก
ไม่รู้ว่าขืนใจอ่ะ
โคตรทุเรศเลย โคตรทะลึ่งทะลึ่งตึงตังสุด
ขอบคุณ ที่ชม ตึงตังอะไรก็เธอเปิดอ่ะเธอเปิดประเด็นอ่ะ
ๆไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวค่อยแต่งไม่ค่อยมีตังค์
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย ไอหยกมึงว่าไง นอกจากจะเอ๋อแล้วยังแบบซาดิสด้วย
ว่าไง
โอ้ย
เขาชอบแนวนี้ไง
ซาดิสจริงนะไอ้อยากก็ต่อยอยากก็ต่อยตบตีตบตีโถ่เอ้ย
ก็ทะลึ่งอ่ะเดี๋ยวแล้วอย่าว่าทะลึ่งไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ตอบแต่ว่าชอบ
<laughs>
รู้มึงก็รู้ไอ้หยกไอ้เหี้ยแล้วผู้หญิงเงียบก็คือใช่เว้ยไอ้เหี้ยจริง
เออ
ไม่
อย่าครับ
ขำอยู่
อย่าขำครับไม่ตลกครับ เรื่องความเป็นความตายเฮ้ย
ทำไมถึงรถมาลงตรงน้ำตรงเนี้ย
ก็ไปถามรถดิมาถามเราได้ไหมอะ
กวนตีนเนาะ
ไม่ได้กวนก็ไปถามดิถามรถคันนั้นดิ
กวน นายทำไมมาอยู่ในน้ำอ่ะฮัลโหลนาย
เออจริงด้วยว่ะเหี้ยคุยกับรถว่ะ <laughs> เอากูตายปะเนี่ย
จะตายแล้วดิ
ใครจะตาย มันไม่มีวันตายหรอกเว้ยฮีโร่อะ ทำอะไร ป่าเถื่อนที่สุด
ทำไมหรอ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ชอบใช้ความรุนแรง
เมื่อกี้บอกว่าทำไมอ่ะ
บอกว่าทำไมหรอ
ทำไมก็รวยไปแล้วดิ <laughs>
กวนตีนเนาะ
อะไรตีนอยู่กับพื้นไม่ได้กวนอยู่
โอ๊ย
<laughs>
เฮ้ยตายเลยเหรอ
เหี้ยหยก
เฮ้ย
เอาไปทิ้ง
เฮ้ย
เชี่ยเลือดตกเลย
ไปคุณนะเนี่ย
เหี้ยจกวะเฮ้ยตายเลยเหรอไอ้เหี้ย
ทีมากวนตีนในน้ำนี่
อ๋อ
เออ ขอบคุณครับคุณหมอ งอนเรื่องอะไรเรื่องอะไรเองคิดสาเหตุในพี่ดีเรื่องอะไร
ไปดิ เรื่องที่ทำพี่ตายไง
ทำกูตายแล้วงอนกูกูควรงอนปะ
เฮ้ยผู้หญิงถูกเสมอ
มึงก็เฮี้ยพอตัวเหมือนกันนี่หว่า ผู้หญิงดูเสมอ ฮัลโหลบัตเตอร์เป็นไร เป็นอะไร
ฮีโร่กวนตีนอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ ไม่ได้กวนตีนเดินอยู่กับพื้น เธออ่ะมาไหม กวนตีนนิดกวนตีนหน่อยไม่ได้เลยเดี๋ยวว่างั้น
ก็ได้แต่ว่าพูดอะไรไปก็กวนตีนหมดเลยอ่ะ
แล้วขอเข้าไปกวนใจด้วยได้ปะ ฆ่าตัวตายเหรอเหี้ย เธอ
อืม
เมื่อกี้ไอ้นี่ปะไอ้อะไรอะ ไอ้ยาเนี่ยยากันเอ๋ออะไอ้หยกเมื่อกี้บัตเตอร์กินยาเด็กเอ๋อเว้ยเม็ดหนึ่ง
ยา
ฮะ ยาอะไรนะ
ยาเด็กเอ๋ออะยากันเอ๋ออะ
เคยกินประโยค
คือกิน
ดูดิ
ไปแล้วจะเออเหรอ
อีกเม็ดนึงละ
เลอะเทอะ
เนี่ยพอกินเข้ามาปุ๊บสมองดีเลยอ่ะ
กูเห็นเหมือนเดิมหยก
อุ๊ย เนี่ย
เรียบร้อยคอตก ไป
หยกมึงคอยดูนะกูจะข่มขืนเอาละทุกคน ขอให้หมด เธอ
ทำไมมาสภาพนี้อ่ะ
ขอหน่อยเถอะเธอไม่ไหวแล้ว
ขออะไร
ขอหน่อย
โอชิโร่
อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ไอหยกแต่ละคน
ฮะ <laughs>
ถ่ายความทรงจำแรก <laughs> เธอ อย่าหนีอย่าหนีเอานี่ก่อนนี่ก่อน
ยา
เรียบร้อยเธอ
อย่าเราตายแล้วเรายอม
ไม่เป็นไรตายก็เอาได้ไม่เป็นไร เฮ้ยตายจริงแล้ววะเนี่ยฮัลโหล ไม่มีการตอบสนองเลยว่ะเอ๋สมยอมมาดิรู้เลยไม่ได้ตายหรอก ยอมมาดิ
อย่าอย่าทำอย่างนี้
เนียนจะไปนอนนิ่งๆเหรอนอนนิ่งๆเดี๋ยวพี่ทำให้อะไรเงี้ย ชัดเลยอ่ะกูรู้เลย
ไปไหน
อะไรเธอ
ไปไหนฮีโร่
ฮะ
พาเราไปไหน
เข้ามุมหมายความว่าอะไรอ่ะถ้าเข้ามุมอ่ะ
เฮ้ย
บัตเตอร์
อย่าฮีโร่อย่าทะลึ่ง
มันถึงเวลาที่ฮีโร่จะต้อง
อย่าพึ่ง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 ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวไปอีกที่
มันถึงเวลาที่ฮีโร่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะจริง
ฮีโร่ อย่าทำแบบนี้
ครับ ทำไมอ่ะ
บัตเตอร์ไม่ได้บัตเตอร์ไม่ได้
ไม่สนไม่ต้องพูด
เออ
ขืนใจ
เราจะแจ้งตำรวจนะถ้าเธอทำอ่ะ
แจ้งไปเลยยอมโดนจับ ขอให้เธอได้เป็นแม่ของลูกก็พอแค่นั้นและกัน
โยกเอ้ย <laughs> โยกทำไมโยกทำอย่างเงี้ยบัตเตอร์ให้ปิ่นโตโยกกินตั้งเท่าไหร่อ่ะ
ผมอยากให้พี่บัตเตอร์ได้เจอสิ่งที่ดี
ก็รู้
ทำอย่างนี้
ก็รู้อยู่ไอหยกมันเลี้ยงเสียเข้าสุกก็โถไปเลี้ยงมัน ไอหยกขอที่ดีๆเลย
กลปกลป
โอเค บัตเตอร์ ขอบคุณระยะเวลาตลอดมาด้วยนะมันถึงเวลาแล้วแหละ
ต้องทำแบบนี้อะบัตเตอร์อะ
1 อาทิตย์เต็มมันถึงเวลาแล้วแหละที่ฮีโร่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ทำไม บัตเตอร์อย่างนี้ ไม่ยอมรับนะเว้ยฮีโร่ขืนใจอ่ะ
หุบปัก
โอ๊ย โหโยกเซียนด้วยมาอย่างเซียนเลย ฮีโร
ขึ้นบันไดห้องซ้ายสุด
่
ขึ้นบันไดห้องซ้ายสุด
รู้
ช่วยด้วยคุณตำรวจ
อือหือ เธอ
จ้าฮีโร่
มันไม่มีใครช่วยเธอได้แล้วแหละตอนเนี้ย เพราะว่านี่เป็น safe house ของ
ทำไมโยกโอ
มัน้เป็น
ย
safe house ของฮีโร่ไง
แต่ละคน
ที่ซื้อเตรียมไว้อะเอาไว้แบบรอเลยอะ รู้ไหมรออะไร
รออะไร
รอเชือดเธอ
เฮ้ย ทำไมเธอทำกับเราแบบนี้ โคตรแย่เลยฮีโร่โคตรทะลึ่งเลยอ่ะ
เธอรู้สึกแย่ปะ ที่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
เรากลัว
เธอไม่รู้สึกแย่ใช่ไหม
เรากลัวเธออะทำไมเธอไม่ขอดีๆทำไมเธอต้องลักพาตัวเรามาด้วย
โอเคถ้างั้น ขอหน่อยนะ
ไม่เราไม่ให้
เธอยังไม่ให้เหรอทำไมอ่ะ
เราไม่ให้อ่ะ อยู่ดีๆเธอจะมาทำอย่างนี้กับเราได้ไงอ่ะ ทำไมฮีโร่ทำอย่างนี้ด้วย
บัตเตอร์
ฮีโร่ทำอะไรเนี่ย
เธอต้องเป็นแม่ของลูก ของเรานะรู้ไหมเราแบบเราไม่ได้ใส่อ่ะดิ เราสดอ่ะดิ
ฮีโร่
โยกเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จไปเกิน
แล้วมึงขออีกรอบแล้วกัน อึ๊บอ่าอึ๊บ
ฮีโร่
ยังไงก็ติดยังไงลูกก็ติดสองทีอ่ะลูกก็ติด
ทำไมฮีโร่ทำแบบนี้
ก็เพราะว่าฮีโร่ อยากได้บัตเตอร์มาเป็นแม่ไง
แต่เราไม่อยากมีลูก
ไม่ได้อะ ก็เดี๋ยวก็ไปกินยาก็ได้งั้นคืนนี้ก็ฟรีแล้วกัน
ทำไมฮีโร่ทำแบบเนี้ย เราเสียซิงให้ฮีโร่ไปแล้วอ่ะ
A few moments later.
บัตเตอร์
อืม
จำไว้นะ ว่าพ่อของลูกคือใคร โอ
อัดอั้นใช่ไห้มฮีโร่
ย โอ้ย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 เฮียเฮียเฮียช่วยด้วย ช่วยกูด้วย หมอครับฉีดยาให้หน่อยครับ
คุณฮีโร่หมอฉีดได้
เขาหายไปไหนแล้ว
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ฟรีเลย
อ้าวเขาอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
เอ้าเขาหายไปไหนแล้ว
หมอผิงผิงที่น่ารักที่สุด
เขาหายไปแล้วเหรอ
เฮ้ยหนีไปไหนแล้ววะน่ะ
โอ้ยจบแล้ว
นี่จ้า
เฮ้ยเดี๋ยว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  เธอ วันนี้ก่อน เฮ้ย โอ้กูเหนื่อย เปิดวงกลางบัตเตอร์บัตเตอร์ เธอ วันนี้ก่อนคุยก่อนคุยก่อนเธอ <laughs> ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ตึ๊บ เธอเดี๋ยวก่อน <laughs> สภาพ เธอ คุยกันก่อนดีเธอ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เธอคุยกันก่อนคุยกันก่อน ไอ้เหี้ยหยก ไปไหนแล้ววะเนี่ยนุ่น โอ้โหหายไปแล้วอ่ะ
ว่าแล้ว
คำเดียวเลย
ว่าแต่ว่า
มึงชนกูทำไม
<laughs> เบรกไม่อยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยปัญหาเดิมๆหัดแก้บ้างไอ้สัตว์เอ้ยเสียจังหวะหมด หลุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูหาไม่เจอแล้วเนี่ย
กูรู้เลยกูโดนด่าเลย ไม่ใครใครก็งอนอ่ะ ไม่สมยอมดอก
เออเหี้ยกูก็ทำเกินกว่าเหตุเนาะไอ้เหี้ย
เฮีย
เหี้ยเหี้ยมึง
<laughs>
รับดี ขอร้อง ขอร้องขอร้อง
ขึ้นมา
เขาไม่รับพี่เลยว่ะเฮ้ยโทรศัพท์อ่ะ เออแล้วจะยกโทษมาถ้าหาเจอมาดิ ที่โพเหมืองดิ ครั้งแรกที่พี่เจอเขาเลยอะ
พวกเมือง
สถานการณ์ตึงเครียดว่ะเฮียเอ้ย หยกมึงว่ากูขอเป็นแฟนอะไรดีวะ ต้องวันนี้แล้วว่ะเฮีย
สถานการณ์มันบีบต้องให้พูด
คือแบบเขาเสียตัวให้กูแล้วว่ะเฮียเขาบอกเลยอะว่ากูเปิดซิงเขาอะเขาพูดอย่างนี้เลยอะ เฮ้ยจำได้ จำได้ทุกอย่าง ที่ทำกับเธอ ไอโยกไปหน้าเวทีเลยหน้าอยู่เวที มันคือที่ที่
ไม่ดูตรงนี้ก่อนเนาะ
ไม่ใช่เขาบอกมาแล้ว เขาใบมาแล้วว่าที่ที่เคยขออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมต้องขอเป็นแฟนแล้วอ่ะทุกคนผมเผลอว่ะวันเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอารมณ์มันขึ้นนะดิ ไอ้หยกเอ้ยสัตว์ กูกะว่าจะแบบค่อยๆแบบค่อยๆเล่นไปเรื่อยก่อนเว้ยแล้วค่อยขอเป็นแฟนเว้ย
A few moments later.
กูทำอะไรไปวะเนี่ยวันเนี้ยไอ้เหี้ยกูทำในสิ่งที่แบบไม่ควรอ่ะ เหมือนกูแบบไปขืนใจเขาไอ้เหี้ยขืนเลยแหละไอ้เหี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โหนั่ง
รอกูอยู่นี่
ไหวเลยว่ะ โอเค
เจอแล้วทุกคนผมเจอแล้ว โอ้ my god เธอ
อะไร
ขอโทษฮีโร่ขอโทษครับ เธอโกรธเหรอ
ก็ไม่ได้โกรธ
แล้วหนีทำไมอ่ะ หนีฮีโร่ทำไม ฮีโร่ขอโทษนะถ้าแบบทำอะไรผิดไปอ่ะ บัตเตอร์ อันนี้แบบรู้สึกผิดจริงๆนะ
โอเคไม่เป็นไร
ขอโทษนะ ขอโทษนะครับ รู้สึกผิดอ่ะ
หายโกรธแล้วไม่เป็นไรหรอก
ใช่เหรอ
มันผ่านมาแล้ว
ขอโทษนะจริงๆบัตเตอร์
หืม
ไม่ได้รู้สึกแย่ใช่ไหมอ่ะ
เปล่า
บอกมาเลย
เปล่าบัตเตอร์หายโกรธแล้ว
ทำไมอ่ะแค่เราขอโทษก็หายโกรธเลยเหรอ
ก็ยังถือว่าฮีโร่ยังอยากมาขอโทษเราอยู่ไง
คือเมื่อกี้ ที่ทำอ่ะ ที่ห้องนั้นอ่ะ
อือหือ
ที่บ้านหลังนั้นอ่ะ
อือหือ
คือเดี๋ยวฮีโร่รับผิดชอบ
แล้วฮีโร่จะรับผิดชอบยังไง
คือ นี่ครั้งแรกของเธอใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ถ้าถามว่ารับผิดชอบยังไงอะเหรอ มันก็มีวิธีเดียวอ่ะ
ได้
บัตเตอร์
อืม
เรามาเป็นแฟนกันไหม พูดจริงๆนะ คือตั้งแต่เราอยู่กับเธอมาแบบมีความสุขดีนะ จริง ไม่เหงาเลย
เราอยู่กับฮีโร่เราก็มีความสุขเหมือนกันมีความสุขทุกอย่างเลยไปทำอะไรกับเธอเราก็มีความสุขทุกอย่างแหละ
แล้วฮีโร่ก็คิดว่าแบบ มันน่าจะถึงเวลาที่เราต้องแบบทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วอ่ะแล้วคือฮีโร่กับบัตเตอร์อ่ะ เราจะเป็นแฟนกันไหม
ได้ ขอบคุณฮีโร่นะ
เฮ้ย
ที่อยู่ข้างๆบัตเตอร์มาเสมอเลยอะ
จากนี้ ฮีโร่สัญญา จะดูแลบัตเตอร์อย่างดี
โอเคบัตเตอร์ก็อยู่กับฮีโร่ตลอดไปเลยนะ บัตเตอร์รักฮีโร่นะ
ฮีโร่ก็รักบัตเตอร์นะครับรักมากๆด้วย
ดูแล้วครับเขินไม่ไหวแล้ว
จากนี้เวลาใครถามเราก็พูดได้เต็มปากแล้วว่าเราเป็นแฟนกันแล้วนะรู้ไหม
โอเคเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
เธอไม่เจ็บใช่ไหม
เราเจ็บแต่เราหายโกรธ
หมายถึงตรงนั้นอะในห้องนั้นอะ
เว้ย